หอยเก็บกี้นี่พี่น้องเบิ้งนี่หอยเก็บกี้เอา
เออนี่คือหอย กี่งูให้ยังดอกตะกอน
เขี่ยเอา
หอยหอยให้คนวัด
กะเพราหรือว่าผัดเผ็ดนี่แหละครับอันเดียวกันนะครับพี่น้องเอ้ยมา เสียบๆกันครับเช้านี้ มีแก้ว สวัสดีครับผมทิดนุเมืองย่าโมครับสำหรับคลิปนี้พาพี่พาน้องมางุมหอยครับนี่ หอยกับอยู่หนองติดบ้านนะครับก็ถือว่าเป็นหนองชุมชนหนองบกองเองครับนี่ นี่ครับหนองฟังฟังที่มุมพี่น้องเห็นนะครับ
ฮะ
ผู้ใหญ่บ้านหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นให้อยู่หาอยู่หากินได้ครับนี่ แต่ว่าฟังนี่เพิ่นอย่าห้ามครับเพราะว่าเพิ่นอยากให้ปลาแพเนี่ยปลาเพาะพันธุ์ไข่ขึ้นมาครับเพิ่นอย่าห้ามครับแต่ว่าสำหรับเฮางุมหอยนี่ได้ทุกทุกหม่องเนาะจ้อยเนาะจ้อยแม่นบ่
ได้ได้ครับ
แม่นบ่จ้อยที่เฮาบ่ได้มางุมบรรยากาศแบบนี้เนาะแม่นบ่
แต่ว่าเด็กหน่อยมันเป็นงูสิไ
โอ้นี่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  นี่นี่ดีเป็นบ่
ครับ
อืมพี่น้องเอ้ยหลายหลายขนาดลงมาเขาเดียวได้นี่
เป็นเลย
เฮ้ย อืม
นี่
ซ้ำที่พัดแต่ที
<laughs>
เอาพี่น้องเอา ไปไปมึงไปเรื่อยๆได้หรอกเป็นตลอดบ่น้อง เดี๋ยวมึงรอดดิรอดบ่บ่รอดเนาะได้หรอก
โอ้มันฝังดินตัวนี่
ฟังดินดิแม่น
งั้น มันดินเลย
ครับ
เอิ้นฟังดินได้หอยนี่นะ
<laughs> มันไปลอย
นี่นะครับบรรยากาศหนองบกองเกิดที่ว่าเป็นหนองหมู่บ้านเองครับ ก็หลายปีเลยที่บ่ได้มาเล่นน้ำแบบนี้เนาะจ้อยเป็นบ่
ว่าแม่นแต่
แต่สมัยโอ้แต่เขาเรียนหนังสือพอดี แต่ว่าสิบกว่าปีขึ้นหลังพอดีเขาบ่ได้มางุมหอยอยู่หนองจ้ะ
มึนมาท่านเปลี่ยนพุ่นละ
ประเภทน้องน้องนี่มันนี่มีหอยนี่มาตลอดครับตะกี้เป็นหอยกับกี้กับหลายได้จ้อยเห็นบ่
ทั้งหอยจับหมามันหลายอย่างเลย
เออหอยเนี่ยเออหอยมัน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 หลายอย่างเลยดิอยู่หนองอันเนี้ย พี่พี่น้อง ติดตามกันครับโอ้ย
โอ้หน่วยเป็นไงเลยเนี่ย
โอ้ย บาทละสามที่เขาเฮ็ดอันไหนกินแซ่บจ้อย
หอยนี่เขาเฮ็ด ผัด
ผัด
ผัดเด้อเนาะอันบ่เขาต้มเท่ากันดิแม่นบ่
กาบเลย ครับ
ผัดเลยแหละ
ฮะ ฮึฮึล้างสาแล้วก็ผัดเลย
มันต้องแม่นี่ <laughs> บ่เป็นประโยชน์
ถ้าบางคนก็ต้มเท่ากันได้แม่นคล้ายๆว่าเอาตัวหัวมันนี่สินะแม่นบ่
ครับ แกะออก
เออห้างคนแกเอาตัวหัวห้างคนก็ล้าง
โอ้ไม่อ้วนเลย
ห้างคนก็ล้างนะครับล้างแล้วก็เป็นผัดกะเพราผัดชาผัดยังโอ้ยเสียเพื่อนเด้อหอยอันนี้ก็ได้
แต่ว่าอยากกินมื้อแลงได้ก็ต้มก่อนเนี่ย
คล้ายๆว่าถ้าเขาแช่น้ำไว้มัน
มันถ้าจิ
ขี้ขี้ดินเหียงจะวากมันถอนบ่
ครับ
อืมหอยนกเขาเอิ้นหอยไล่หอยนกเขาเนี่ยละจอยมาแม่นตีนี่ เฮ้ยพี่น้องงุ้มใส่กันห้อง
บ่แต่ว่า ถ้าอยากหมูมีเปียกน้ำก็ แช่น้ำก่อนแหล้ว
ให้มันสะอาดมันดอกก็ไม้อะตี
ครับให้
อ
ดินมันออกก่อืนจักมื้อนะ
ม อืมอืมอืม ก็ต้องผัดมีกาบแล้วเสียบจอยเข้ามาเนาะมันมามันจะได้หนึ่งได้ฟิวได้รสชาติความนี้เข้ามานะ เป็นไงหวานบ่
อ้วนเต็มถุงเลย
ห่วย
น้ำ <laughs> โอ้ทางที่เริ่มดกแล้ว
ทั้งหลาย
เรื่องอะไรเลยเนาะเรื่องมันอันนี้
ไปพัดเถอะเนี้ยหอยพัด ก็มีแต่ผัดแต่นะเมนูคือผัดแต่นะจ้อยแม่นบ่
เนี่ย
หอยแนวนี้ก็หอยจูบมันก็ต้มลวกกินกับเต้าหู้ก็ได้อยู่ อันนี้กินเต้าหู้บ่ได้เด้หอยแนวนี้มันต้องผัดอย่างเดียวผัดชาผัดผัดเผ็ดสีเผ็ดเผ็ดเนี่ยจักหน่อยแม่นบ่ล่ะ
พัด เห็นเปียกเลย
อืม นี่พี่น้องงุ้มไปเรื่อยๆครับงุ้มไหลไปไหลไปก็ได้เด้เนี่ยยังผมงุ้มมือเดียวเนี่ยได้บาทละหาละหกก็ได้ก็ได้เปีย ตอนที่อยู่ที่กินนะจ้อยแม่นบ่
นั่นครับ
เอาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ
โอ้ยบ่อึดว่าอยากดอกบ้านเฮานะ
แม่นเอา อยู่กับพานแม่นครับพี่น้องหลังจากมางุ้มหอยครับผม
เอา
มาพอนาสมดีคนบ้านเดียวกันเรามาจากกรุงเทพกรุงไทยครับนี่เรามา มาสีเบ็ดครับรอเบ็ดเนาะเพื่อนเนาะเบ็ดฝรั่งแม่นบ่แม่นบ่ครับ
แม่น
จะขั้นครับนี่
อ่า
อืมหาขั้นได้ปลาหลายบ่ครับ
ได้หกเจ็ดตัวอยู่
อันนี้อันนี้จอบบอนตีจอบบอนเฮียตีนี่
จบบ่
อืมบอนบวยคือเขาสวดเลยตี เอาพี่น้องเริ่มพาเรื่องปลาน้ำเพิ่นครับ โอ้ตกเบ็ดก็ถือว่าเป็นคนใจเย็นเติบเด้อพี่น้องเอ้ยยังหอยมาเฝ้าเบ็ดเฝ้ายังได้ เบ็ดมือยังคำหมดนี่ โอ้นี่เป็นสะพานตัวนี้ โอ้เนี่ยครับปลาเพื่อนนะ
ดึงขึ้นมาเบิ่งเดี๋ยว
นี่นี่นี่พี่น้อง ปลาอันไหนครับนี่ปลาดุกก็มี
ปลาตะเพียน
ปลาดุกปลาตะเพียนเนี่ยไป โอ้ โอ้ได้หลายโลเลยพี่น้องนี่เนาะ โอ้หากินมันแต่ว่า โอ้มาติดตะเสาครับก็ถือว่าได้ทำนี่กับคุ้มค่าได้ครับนี่เพราะว่าห้องไม่ได้ไปไกลจากบ้านเนาะน้องอยู่บ้าน ฟังเนี่ยครับเพื่อนให้พี่น้องบ้านเฮาเนี่ยหากินได้ครับนี่ แต่อีกฝั่งหนึ่งมันก็หามเนาะครับเนาะให้ปลาแพร่พันธุ์เนี่ย แต่กว่าปีเพิ่นเดียว ปีกายเพิ่นให้เอาด่างคนนี้มาใส่ครับนี่ด่างเนี่ยปีนี้เพิ่นบ่ทันให้ด่างลงบ้างครับ เพิ่นให้แตะบ้านแต่แหสีดเบ็ดได้อยู่ครับผมโอ้ถูกพี่น้องเอ้ยได้บ่ฮะ มันเป็นเซียนแหเซียนเบ็ดผู้หนึ่งคือกันเนี่ยนะสำนี้ก็ได้แหมีพ่อบ่นี่มีด้วยติ
บ่
เฮ้ยมันจะอยู่ดื้อ
ลากมาเป็นตึงก็งุ้มเอานะ
โอ้พอตึกๆเอาเลยนอนบ่ อืมพี่น้องเอ้ยลุ้นกันเฮา บาดนี่ เราได้ตุนกระเป๋าหลายตัวแล้วคุ้มค่าแล้วมาอยู่บนมือในทำนินเนาะ แต่ว่าไปไกลเนาะติดบ้านของไหม เหียจากเส้นนี่ครับนี่
หาเส้น
หาเส้นอืม พอไปลงป่ามเขาไว้ตรงนึงอยู่บ้านโคกสามัคคีไหม
โอ้ยบ่ได้มาบ่ได้มาแล้ว
โอ้ลงลงมาบ้านก่อนนี่ดิ
เอ้า
โอ้
บ่ฮู้เนาะ
ยังมาไปบ้านละห้าร้อยสามร้อยเขาปลาผู้ละสิบกิโลพุ่นผมไปถ่ายคลิป
บ่ฮู้
ไปเบิ่งในคลิปผมยังผมโพสลงแล้ว ในช่อง YouTube อ่ะตีหนุ่มมันยังโมเด้อ
ฮะ
ไปเบิ่งในคลิปวิดีโอผมคลิปผมลงใน YouTube นะ
อืม
พิมพ์เข้าไปในทินุเมืองยะโมนี่ขึ้นนี่ดอก โอ้เขาคุ้มค่าเขาไปเอาเขาเดียวพวกเซียนนี่ดี ยังนายสำลีมักหากินใจเย็นสิเว้ยจอบบวนเอาเลย ตึกวะส่งตึกวะ
อืม
มีดจะเสียนะพี่น้องเอ้ย
บ่ตึกบ่หยัง
โอ้ตึกเลยมิดจริงๆนี่พี่น้องเลย
บ่มีดอก
ติดตามกันต่อไปทางจอยก็เริ่มใหญ่ฟังมากนะครับเนาะอีกฝั่งหนึ่งนะจอยเนาะ
โอ้ทางนี้ก็หลายอยู่บัดนี้นี่โอ้ยเว้าผิดพูดน่ะ
เฮ้ย ก็ยังส่งหนาเขาเก่าแล้วนี่จะนี่
เต็มหม้อกอกเลยบัดที่นี่
พี่น้องเลยพี่น้องเลยพี่น้องเอ้ย
หลายหลายหลาย
ผัดเจ็บแสบกันเด้อพี่น้อง
บ้านเฮาบ่หัวต่ำกันพุ่นนี่
เป็นมันบ่ได้แยกใส่ทีนี้นะว่าเขาจะ ว่าเขาก็ซื้อนะนี่นะเขาขายหอยรวมด้วยนะ พี่น้องเขาติดตามเมนูกันหลังจากที่ไปงมหอยมาเนาะครับเนาะผมก็แช่น้ำไว้คืนหนึ่งครับ ตื่นเช้าขึ้นผมจะคอยผัดพี่น้องนี่ ก็แล้วแต่สูตรไปสูตรมันเนาะครับบางคนก็ เป็นหนึ่งเอาครับแต่ว่าสำหรับผมผมต้มเอาครับนี่ ต้มไม่ใช่ว่าหอยมันสุกให้กาบมันอ้าหวังเสียพี่น้องเขาก็นำไปผัดแต่แต่ผู้ใดจะผัดอันไหนครับผัดชาผัด ผัดเผ็ดผัดกะเพราอะไรครับแต่ว่ามื้อนี้มันเป็นเมนูกะเพราด้วยพี่น้องเด้อ
เขาต้มเสร็จแล้วเนาะ แล้วก็ ทำพริกกระเทียมใส่สักก่อนเจียวสักก่อนครับ สูตรผมนี่ต้องเผ็ดแน่เล็กน้อยพี่น้องเอ้ย ครับ ตอนนี้เขาเอาหอยลงใส่เลยครับ หอยที่เขาเห็ดมานะครับแต่เขาต้มมาต้องล้างสะอาดสะอาดสักก่อนนะครับจังค่อยต้มจังค่อยเอามาผัดครับผม ถ้าคนก็บ่บ่ผัดใส่กากน้ำเลยครับแต่เราแต่ผู้มักบ่มัก แต่ว่าส่วนผมนี่มักแบบนี้ ต้องบ่ต้องผัดโดนอะไรเพราะมันสุกแล้วครับหอยต้องต้มเข้าใส่เครื่องปรุงเลยกันครับ อันนี้รสดีแน่กะผมคือรสซอสหอยครับแต่คือเขาผัดนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่กะเพราลงไปเลยครับ จะได้มากระโดดก็ใส่กระโดดใส่
เฮ็ดนะครับพี่น้องเออมากินของกันนะครับเด้อกินกับข้าวเจ้าวันนี้เฮา อาหารไทยๆเนี่ยการผัดหอยก็บ่ได้ยากเลยครับต้มซะก่อน ก่อนสิต้มก็ล้างแช่น้ำซะก่อนครับแล้วก็จังค่อยล้างดีๆจังค่อยมาต้มครับ บ่ต้องต้มสุกปานใดเด้อครับเพราะเพราะกาบหอยมันอ่างจ้ะ เฮาก็พอเลยครับ ผัดก็คือผัดกะเพราเนี่ยผัดชาผัดหยังก็ได้เบิดล่ะครับแล้วแต่ผู้มัก นี่ครับเป็นเมนูง่ายๆเฮ็ดง่ายๆครับกินง่ายๆครับกินข้าวเช้ากันเด้อครับเด้อ หลังจากไปงูมาเมื่อวานครับเมื่อคืนบ่ได้ผัดครับเมื่อก็ตื่นขึ้นก็เลยผัดกินเช้าครับกินข้าวง่ายครับนี่ กินกับข้าวเจ้าเด้อพี่น้องเนาะ ผัดกะเพราหรือว่าผัดเผ็ดนะครับอันเดียวกันนะครับพี่น้องเอ้ยมา เสียบๆกันครับเช้านี่ นี่ก็มีแก้ว พริกน้ำปลาพร้อมครับเห็ดพริกน้ำปลาน้ำข้าวเจ้า แล้วก็ผัดหอยที่เป็นงุ่มมากเลยพี่น้องมาแซ่บๆเหมือนกันครับ อืมแซ่บ โดนๆกินเทียนี่แซ่บครับ อืมเสียบพี่น้อง แซ่บพี่น้อง พี่น้องลองเห็ดกินเบิ่งนะครับเด้อเขาเบิดจานเลย เมนูยังไงครับเมนูผัดหอยครับหอยลายหอยนกเขาเขานี่ครับ นี่ครับเป็นเมนูง่ายๆเห็ดกินง่ายๆครับ ในเมนูเช้านี้ครับ เลยครับสำหรับ พี่น้องที่ติดตามรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับเด้อสำหรับทิดหมูมังยโมกราบสวัสดีครับ